สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับพี่กิ๊กนะคะ จะพาน้องๆไปรู้จักกับสถานที่ต่างๆ ในรั้วมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์กันค่ะ น้องๆทราบไหมคะว่านอกจากโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์จะมีทั้งบุคลากรแล้วก็เครื่องมือทางการแพทย์ที่ดีและทันสมัยแล้วเนี่ยในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวก ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารร้านค้าต่างๆ ที่เปิดให้บริการมากกว่า 10 ร้าน รวมไปถึง 7-Eleven และธนาคารกรุงไทย ที่เปิดให้บริการกับน้องๆ นักศึกษา แล้วก็ประชาชนที่มาใช้บริการกันด้วยนะคะ วันนี้ค่ะพี่กิ๊กจะพาน้องๆไปตะลุยร้านอาหารที่เปิดให้บริการที่นี่กันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าจะมีร้านอะไรที่เปิดให้บริการกันบ้างค่ะ ตามไปดูกันเลยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะพี่กิ๊กก็อยู่ที่อาคาร A อาคารสำนักงานชั้นหนึ่งของโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะ ด้านหน้าก็จะมีธนาคารกรุงไทยสาขามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ที่เปิดให้บริการนะคะ ถัดมาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะมี 7-Eleven นะคะที่เปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าชั้นล่างของโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์นะคะ จะมีร้านอาหารอะไรเปิดให้บริการกันบ้าง เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะพี่กิ๊กก็อยู่ที่ชั้น G ซึ่งเป็นชั้นล่างสุดของโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ค่ะ ซึ่งตรงจุดนี้นะคะก็จะมีศูนย์อาหารแล้วก็ร้านค้าต่างๆ ที่เปิดให้บริการเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในของศูนย์อาหารกันค่ะ ว่าจะมีร้านอะไรเปิดบ้าง ตามไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ามีร้านอะไรเปิดบ้างนะคะ นี่ร้านแรกก็จะเป็นตำลูกหมีนะคะ เป็นร้านส้มตำน่ากินมากเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นชายสามนะคะ พวกอาหารตามสั่งนะคะ น่ากินเหมือนกันนะเนี่ย หิวเลย ต่อไปก็จะเป็นร้านดีดดีนะคะ ซึ่งเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวนี้ก็น่าทานกันนะคะ ร้อนๆ โอ้โห ขาหมูก็มีค่ะ นี่ชิ้นโตเลยทีเดียวนะคะ ใครที่อยากจะกินข้าวแกงก็สามารถมาดูได้นะคะ เยอะมากเลยนะคะเมนู โอ้โห หิวเลยทีเดียว อันนี้ก็จะเป็นร้านโจ๊กนะคะ โจ๊กหมู โจ๊กหมูไข่เค็มนะคะ ต้มเลือดหมูก็มีนะคะ น่ากินเหมือนกัน เดี๋ยวเราลองไปดูเมนูอาหารกันค่ะว่าเราอยากจะกินอะไร แล้วก็ มีเมนูอะไรน่ากินกันบ้างค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะพี่กิ๊กก็อยู่หน้าร้านคาเฟ่อเมซอนนะคะ ซึ่งอยู่ทางด้านขวามือนี่เองค่ะ และทางตรงข้ามนะคะก็จะมีร้านดังกิ้นด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ามีโดนัทหน้าตาอะไรน่าทานกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ มีโดนัทเยอะมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มีโปรอะไรบ้างคะ
มีโปรโมชั่นทุกวันนะคะ ก็คือซื้อ 6 แถม 6 ค่ะ แล้วก็เครื่องดื่มซื้อ 1 แถม 1 เลยค่ะ
สำหรับถ้าเป็นนักศึกษาค่ะ มีโปรอะไรพิเศษบ้าง
นักศึกษานะคะ ถ้าซื้อรายชิ้นจะมีโปรลด 10% ค่ะ
ถ้าเกิดว่าใช้บัตรนักศึกษาใช่ไหมคะ อย่างนี้น้องๆต้องเอาบัตรนักศึกษามาใช้ได้นะคะ ตอนนี้นะคะพี่กิ๊กก็ได้โดนัทนะคะไปรับประทานที่หอพักเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเดินไปดูข้างหน้ากันค่ะ ว่าเหมือนจะมีร้านขายของใช้อยู่ด้วย จะมีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ
อุณหภูมิของร่างกายปกติ
สำหรับวันนี้นะคะพี่กิ๊กก็ได้เดินช้อปปิ้งเลือกซื้อของ แล้วก็ขนมติดไม้ติดมือกลับไปหอพักเรียบร้อยแล้ว น้องๆอย่าลืมแวะมาซื้อของกินอร่อยๆที่นี่กันนะคะสำหรับวันนี้พี่กิ๊กก็ต้องขอตัวลาเอาขนมกลับไปหอพักก่อนบ๊ายบายค่ะ